สวัสดีพี่น้องปองไปสุปูสุคนนะครับเนาะวันนี้กรุงศรีลูกนนท์กะ มาพ่นยาป้องกันเพลี้ยป้องกันแมงนะครับหมากสติมน้อยครับผมอ่าสติมน้อย อ่าหลังจากเขาเอายาเสร็จแล้วเขาก็สิมาพ่นยาป้องกันเพลี้ยเนาะจะพาไปเบิ่งการทำงานครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ